แก้วหน้าม้า ผู้หญิงหน้าม้าที่กล้าหาญเกินหน้าใครทั้งวัง บทนำคนหน้าตาไม่ดีก็มีดีได้เหมือนกัน เรื่องนี้เปิดมาด้วยหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแก้วหน้าม้า เกิดมาหน้าตาแปลกกว่าคนทั่วไป จมูกยื่นเหมือนม้า ฟันหน้าออกมาเหมือนจะกลัดแครอทได้ทันที ถ้าเป็นยุคนี้คงโดนบูลลี่ในโซเชียลตั้งแต่โพสต์รูปโปรไฟล์ แต่สิ่งที่แก้วมีคือหัวใจ และหัวใจของเธอสวยกว่าผู้หญิงหลายคนในวังหลวงด้วยซ้ำ ตอนที่หนึ่งพระหญิงไม่ได้ต้องสวย แต่ต้องใจถึง ในวังมีพระราชา มีพระโอรส มีนางสนม มีพี่เลี้ยง เรียกได้ว่าเป็นจักรวาล Game of Thrones เวอร์ชันไทยสมัยก่อน แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องมีหญิงสาวไปเป็นชายาให้กับเจ้าชายเมืองข้างเคียง ทุกคนในเมืองไม่มีใครกล้า ก็แน่ละเมืองนั้นลือว่าเจ้าชายเป็นงูเงี้ยวเคี้ยวกินคน มีแต่แก้วหน้าม้าคนเดียวที่เสนอตัวไปเป็นเจ้าสาวให้ ทั้งที่รู้ว่าอาจต้องตาย ทำเพื่อแผ่นดิน ทำเพื่อบ้านเมืองโดยไม่มีใครขอ เนี่ยแหละครับ คนที่เขาเรียกว่าพระเอกที่แท้จริงแต่บังเอิญเกิดมาเป็นผู้หญิงหน้าม้า ตอนที่สอง เมื่อความดีไม่ได้อยู่ที่หน้า แต่อยู่ที่ใจ แก้วเดินทางไปต่างเมือง ต้องเผชิญกับการเหยียด หน้าตา และดูถูกสารพัด แต่เธออดทนและใช้ความฉลาดของตัวเองเอาชนะใจเจ้าชาย ไม่ใช่ด้วยลุค แต่ด้วยน้ำใจและความจริงใจที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไป ในตอนหนึ่ง เจ้าชายพูดไว้ว่า นางอาจไม่งามอย่างหญิงอื่น แต่น้ำใจนั้นงดงามกว่าหญิงใด วัดคระวักทองที่สะเทือนใจสุดๆ โดยเฉพาะในยุคที่เราต้องแข่งขันกันด้วยรูปลักษณ์ และไลค์บนโซเชียล ตอนที่ สาม ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเลือกที่จะอยู่เคียงข้าง แก้วหน้าม้าไม่ได้หวังให้เจ้าชายรักกลับ เธอแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และเมื่อเจ้าชายรู้สึกดีกับเธอ เธอก็ไม่ได้หลงระเริง ตรงกันข้าม เธอกลับยอมถอยเพื่อให้เจ้าชายเลือกคนที่เขารักอย่างแท้จริง แต่พระเอกของเรื่องนี้คือเจ้าชายที่ไม่เลือกผู้หญิงที่สวยกว่า แต่เลือกแก้วหน้าม้า เพราะหัวใจที่เธอแสดงออกมาตลอดทาง ตอนที่ สี่ แปลงโฉม ไม่จำเป็นต้องแปลงทั้งตัว ในตอนท้ายแก้วหน้าม้าได้รับรางวัลจากสวรรค์ กลายเป็นหญิงงามระดับเทพธิดา แบบที่ถ้าไปประกวด Miss Universe ก็มีสิทธิ์เข้ารอบ final แต่ตอนนั้นแหละครับ เธอกลับพูดว่า ต่อให้หน้าตาเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ฉันอยากให้คนจำคือน้ำใจไม่ใช่รูปหน้า นี่คือการปิดจ็อบอย่างงดงาม เพราะบางทีสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การได้เป็นที่ยอมรับ แต่คือการยอมรับตัวเองได้ก่อน ข้อคิดร่วมสมัยจากแก้วหน้าม้า สังคมมักให้ค่ากับเปลือก แต่ความงามจริง ๆ มันอยู่ในเนื้อใน คนที่ไม่สวยตามมาตรฐาน ไม่ได้แปลว่าไม่มีคุณค่า การเสียสละบางครั้งอาจไม่มีใครเห็น แต่เราจะรู้เองว่าหัวใจเรายิ่งใหญ่แค่ไหน ความดีไม่ต้องดัง ไม่ต้องไวรัลแต่จะส่งผลระยะยาวเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่โตขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงา นี่เป็นแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ แก้วหน้าม้าฉบับเต็มยังมีทั้งกลอนเพราะ บทสนทนาชาญฉลาด และแง่คิดที่ลึกซึ้งมาก อ่านได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ และอ่านกี่ครั้งก็ยังให้พลังใจทุกครั้ง แนะนำให้ลองหาฉบับพิมพ์ใหม่มาอ่าน จะเข้าใจความเก่ง ความกล้า และความกตัญญูของนางเอกหน้าม้าคนนี้แบบเต็มหัวใจ สรุปส่งท้ายแบบแก้วหน้าม้า ความสวยคือโชคชะตา แต่ความดีคือการเลือกที่เราต้องทำทุกวัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ ทรูลิป ม้า พลัง